Hello my friends, welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นหลุมบ่อน้ำใต้ดินนะคะ ก็เป็นพื้นที่อยู่ในตำบลทุ่งชัยนะคะ ทางไปบ้านขวาวเป็นหมู่บ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะ ก็พี่ที่บ้านเขาก็พาไปสำรวจนะคะ พื้นที่นี้เนี่ยเดิมเป็นป่านะคะ มีไม้เบญจพรรณนะคะ แล้วเจ้าของที่เขาอยากจะปรับปรุง แล้วก็ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะคะหลุมที่เห็นเนี่ยคือได้ขุดนะคะ ใช้แมคโครขุดแล้วก็ ใส่ ก้อนหินนะคะ หรือว่าวัสดุขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ลงไปเพื่อที่จะให้น้ำที่ขึ้นมาเนี่ยได้มีการกรองเนาะสามารถนำมาใช้ในด้านการเกษตรได้นะคะ แล้วก็นอกจากธนาคารน้ำใต้ดินแล้วนะคะ บริเวณพื้นที่นี้นะคะ ต้นไม้ที่โค่นแล้วเนี่ยเขาก็จะนำไปทำเปอร์มาคัลเจอร์นะคะ ก็คือขุดหลุมนะคะ แล้วก็ เอามูลสัตว์ เอา ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ กิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้เป็น รองก้นหลุมนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในการที่ทำการเพาะปลูกได้เลยนะคะ ซึ่งระบบเปอร์มาคัลเจอร์นี้นะคะเป็นที่นิยมในการทำเกษตรกรรมทางฝั่งซีกโลกตะวันตกนะคะ ได้มีการเผยแพร่ความรู้ผ่านโลกออนไลน์นะคะ แล้วเจ้าของแปลงนี้นะคะ ก็เกิดอยากจะทดลองนะคะ ใช้พื้นที่ตัวเองเนี่ยแหละค่ะทำนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเปอร์มาคัลเจอร์เนี่ย ถ้าหาข้อมูลใน Google นะคะ ซากวัสดุเศษพืชนะคะ มูลสัตว์ต่างๆ เขาจะ มีจุลินทรีย์นะคะ ไปทำหน้าที่ย่อยสลาย แล้วก็ด้านบน เราสามารถปลูกพืชได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพอจุลินทรีย์ย่อยสลายเศษ มูลวัวนะคะ หรือเศษมูลสัตว์นะคะ แล้วก็เศษซากพืชที่เรารองก้นหลุมนะคะ กิ่งไม้เนี่ยจะย่อยสลายช้าสุดนะคะ ถ้าใครเคยทำเกษตรทำปุ๋ยหมักจะรู้นะคะ เมื่อเขาย่อยสลายช้าสุด พืชก็จะมี ปริมาณนะคะ ธาตุอาหารที่พอเพียงโดยที่ คนที่ปลูกนี่ก็ไม่จำเป็นจะต้อง ลงทุนนะในการที่จะต้องบำรุงรักษาเพิ่ม เรียกว่าธาตุอาหารให้กับพืชนะคะ ซึ่งพืชต่างๆเนี่ยนี่นะคะ หลุมที่เห็นนะคะ เขาขุดก้นหลุมแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นเปอร์มาคัลเจอร์ค่ะ ก็คือใส่ รำละเอียดบ้างมูลสัตว์บ้าง อันนี้คืออาหารของจุลินทรีย์เนาะแล้วก็รองก้นหลุมด้วยกิ่งไม้นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาดินกลบแล้วก็เอาพืชปลูกเลยนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะลงเป็นมะพร้าวหรือเป็นพืชอะไรนะคะ เพราะหลุมนี่ก็ค่อนข้างขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะเป็นวิถีชีวิตเกษตรวิถีใหม่นะคะ ถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่ได้ประสบการณ์ตรงนะคะว่าวิถีเกษตรเหล่านี้เนี่ยคนสมัยก่อนในบริเวณพื้นที่เหล่านี้เขาไม่รู้จักหรอกค่ะ มันเป็นนวัตกรรมทางด้านการทำเกษตร แบบพึ่งตนเองและปลอดสารเคมีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มานำเสนอนะคะว่า เกษตรกรนะคะ ยุคใหม่เนาะที่เขากลับคืนถิ่นบ้านเกิดเนี่ยเขาก็อยากจะทำอะไรใหม่ ๆนะคะ ฉีกแนวไปจากวิถีบรรพบุรุษเคยทำมานะคะ แล้วรุ่นล่าสุดเนี่ย เขาก็จะพยายามไม่เอาสารพิษมาใส่ในดินแล้วนะคะ จะทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ นั่นคือทางรอดของมนุษยชาตินะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เขาเรียกใช้วิธีลงแขกเนาะ มีญาติพี่น้องมาช่วยกันขนนะคะ ทั้งโค่นต้นไม้เสร็จแล้วก็จะขนนะคะ ทั้งดินทั้งทรายนะคะ เตรียมนะคะ มาทำเป็น เปอร์มาคัลเจอร์ด้วยนะมีใส่ปูนขาวปรับสภาพดินด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย see you again.